โทษโทษโทษ
กูไม่หยุดที่กูพูดไม่ได้ขู่บอกคงทราบเอาไปให้ตายกันไปข้างเพราะกูขับเคลื่อนด้วยความแค้นอยากจะรู้ถ้ามึงแพ้จะปาชัยมึงจะเอาอะไรไปอ้างคิดจะทะยานก็ถือปืนเข้าไปลั่นตรงกระบาลลงบันไดโดนระเบิดเดี๋ยวกูจับคุกกับ
จ่าเล่น
โอ้ชิต
ก็เป็นไรอะตรง
โอ้โห ไอ้เหี้ยต้มทำอะไรอ่ะ ไม่ชินเลยว่ะ
จ่าพี่จ่าตีผมดิพี่จ่า
ต้องบักเหรอ
ไม่บักไม่บักผม
เสียงจัด
ยังไม่ชินคนดูแป๊บนึง บูทโคตรไกลอ่ะ อ๋อมันมีแบบนี้ได้เหรอประเทศไทย หลบ damage แต่ตาย แต่ประเทศไทยมันมีแบบนี้ได้เหรอครับ เยรู้ไม้ออกจัด
ไอ้พี่ฟูจิกูไม่เล่นกับมึงแล้วงอม
<laughs>
เล่นอะไรกันวะเล่นอะไรกันวะเล่นอะไรกันวะ
มองมาฟักมันในประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอคือโดนโดนแบบแทงหลบแล้วอีโม
แทงหลบอีโม
ฮัลโหลครับพี่ชายมีอีกคนหนึ่งไหม
มีคน
ไม่มีแล้วครับยังไม่ได้เข้ามา
มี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 
มีเหรอมึงเอามา
ไม่ใช่ ไม่มีคนเลยก็ได้ครับ
กูขอลองสิ่งดิไอ้โลมพูดมาดิ
ได้ได้เดี๋ยว ตีลบลบไปก่อน
เขามีกี่คนอะสามหก
ผมตายปื้มก็ได้พี่
ลองดิลองดิ
จ้า จ้า
แต่ปื้มมันมาพี่
ใครวะ
มา
ทำอะไรกูซ้อมอยู่มีอะไร
พร้อมเลย
ลองสคริปต์ที่ Dow town
คนนี้มาเพิ่มคนไหนมา ไอ้เพิ่มมาดิ
ไอ้พี่จาพี่จาเขาบอกให้ไปเปลี่ยนแท็กอะ
ดูแล้ว
เป็นแท็กเป็นอะไร
เขาไปเปลี่ยนยังไม่เล่นตอนนี้นี่
กูด้วย
เล่นตอนนี้เลยเหรอ
เขาลงหัวมาบอกเฉย
กูรู้แล้ว
ไม่ติดคิวนะ
มีพอยต์นี่
โดนแทรก
ซื้ออาวุธยังไงอ่ะเพิ่ม
อะไร
ซื้ออาวุธยังไงอ่ะ
เอฟสิบไง
สิบ
เจฟเป็นปะเนี่ยเพื่อนไอเจฟเป็นปะเนี่ย
ไม่สอบพอ
ยามาครับยามา โอ้โหกูไม่โคตรแรง สองทีกูตายเลย แรงมาก วางหลังเอ้ยวางหลังแล้วนะ ได้อยู่ สวย
มันรู้สึกว่าเหี้ยแล้วมันตายง่ายเลย เป็นไหม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ยมันใหม่กันไหมนี่
เหี้ย
รถพี่เจมานี่ดิ
มึงเล่นมึงเล่นมึนจังวะ
ใครใคร
พวกมึงอ่ะ
เจม
ไม่คุยกันเลย เล่นเหมือนเล่นเหมือนแบบอารมณ์เหมือนพวกมึงเป็นใบ้อ่ะ ไอ้ยามีสองตัวแม่งแย่งกันเล่นเฉยงง
ไอ้รู้เหี้ยอะไรกูออกนะ
โอ้โหควย กูจะบูทไอ้เหี้ยแม่งบูทไม่ได้สัส เช่นไอ้เชี่ยรู้แม่งยังโหดอะไอ้สัสไม้สกิปมันอะ ดูดิ โอ้ยเชี่ยรู้อย่างเอาอะไอ้สัส
พวกกูสเตนมึงอย่ามาทำหน้าทะเลนเห่ากันไม่หยุดเดี๋ยวพวกมึงได้กระเด็นว่าวเห็นบอกว่าเก่งแบบว่าเก่ากันมานานเจอพวกกูมีปัญญาแค่เอาเข่าดันประการเนอะพ่อมึงก็มันควายใบสัตว์ไอ้สัตว์และยังไฟพวกมึงก็คงจะตายในควันว่าระดับแกของเรากับนายไกลกันเข้าใจยังในวันที่พวกมึงตายไปก็คงไม่มีใครเอาด้วยค่ะที่ประวัติศาสตร์ไปอีกหน้าขามึงยังไม่แข็งยังปีกกล้าสัตว์โดนกูถีบหน้าหักไปอีกท่าตามพวกกูให้ทันมันคงต้องรอไปอีกชาติเว้ยเด็กในแก๊งมึงแค่ปรสิตกาฝากกระทืบเด็กกระโปงตายกูคงจะติดตราบาปหมัดกูมันคาตานะทำเรื่องมันติดคาดาบแล้วทำให้พวกมึงลาจากหัวใจจะสุดเขาบอกว่าขี้มึงคาดากเลยเหี้ยขยับมาใกล้ๆเด็กพวกมึงทำมาก่อนแต่พวกกูสับมาไล่ๆอย่าทำเป็นกากมันไม่ใช่เฮ้ยคิดจะเอากูลงนะมันไม่ง่ายเป็นแค่เหี้ยแกสมองเออนี่กูไม่ไหวนะขยันมันยังคลากันเพียบว่ะ มันยังเขาลาทำเนียบพวกกูสูงชันและ
ตัวแตกตาย
เรียบและเรื่องเดียวที่มึงชนะก็มึงชนะ
เว้ยเดินชนปืนนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ไฮไลท์เหรอ
เห่ากันไม่หยุดเดี๋ยวพวกมึงได้กระเด็นว่าวเห็นบอกว่าเก่งแบบว่าเก่ากันมานานเจอพวกกูมีปัญญาแค่เอา
นี่คนวะห้าหรือหก
พ่อมึงก็เป็นควายไปสัตว์ไอ้สัตว์และยังไฟพวกมึงก็คงจะตายในควันว่าระดับแกของเรากับนายไกลกันเข้าใจยังในวันที่พวกมึงตายไปก็คงไม่มีใครจำไว้
เดวิลสเตรกำลังจะยกขยงมาตบอ่ะพวกกูทำนักเลงเชิงหมดกันหมดเกิดอาการยำเกรงขึ้นของพระสงฆ์สลดกูสดเพราะพวกกูรันกันเองตั้งแต่ประถมมาบทกูตบมึงหมดสภาพกลายเป็นซากยุงหมัดกูมันทรงพลังอย่างกับช้างลากซุงติดไม่ติดแต่กูก็ให้มึงหน้าพุนแถมมีส้นตีนแจกฟรีส่งตรงถึงบ้านคุณไอ้พวกไก่กาปัญญาแค่นกกระจอกไอ้หอกอย่าคิดมาเทียบกับพญาอินทรีมึงเห็นกูหน้านิ่งๆแต่ว่ากูทิ่มมึงหมดไปคิดเร็วไว้ให้เป็นกะลากินนี่คาถาอาคมแต่พวกกูมีคาถามอมหมัดไม่ใช่ทั้งมีดทั้งปืนแต่ว่าทำมึงซึมผวานอนสั่นตึงเฮียอะไรเห็นมึงกระดิกหางตอนกัดคำรามเหมือนราชสีห์แต่ตอนนี้มันหมาจรจัดคันปากอยากจะแดกหมัดพวกกูมีแจก
ไม่คุยกันเลยอะไอ้ไม้มีสามอะ
ตีแหลกพวกกูทีมต่อยสอยมึงทีมแดกหมัดกู import มาจากนรกกูเลยชอบแบบ high impact มึงจงพึงจำชื่อของพวกกูจนตราตรึงเด็กเมื่อวานซืนยังยืนการจะทำมึนดึงดันระวังชื่อมึงจะเหลือแต่กำมือจะทำเฮียอะไรก็ช่างเพราะชัยชนะกูอยู่ใน
พวกมึงคงกระจอกแล้วปากพวกมึงยังปอดในแกมึงเอาแต่ก่อนอย่าว่าแต่หอลงไปหมอบลงไปสักความคิดมันคนละก่อนมึงอย่าอ่อนสัตว์ไปหัดก่อนจะออกหมัดไอ้สัตว์บอกพวกมึงได้กูเอาชีวิตแบบจ่ายเต็มแล้วไม่มีผลัดผ่อนแต่ให้มึงมาอีกห้าตัวกูยังไม่เห็นเลยสิ่งที่เรียกว่าน่ากลัวควยเรื่องมึงอาบน้ำมีแต่สายตาที่พลามัวเชื่อมึงล้างท้ายในพวกกูอยู่ข้างหน้าชัวร์ motherfucker เจอพวกกูหาศาสตร์มันถึงเวลาต้องลาขาดเย็ดแม่พวกกูพอในปราสาทที่บอกว่าโนนหนึ่งกูว่าพวกมึงอะตาฝาด มึงยัง
โอ้โหโอ้เกี้ยวหัวแข็งไม่ได้เลยว่ะ
ที่กูยังมาจำมึงกลิ้งสิไปออนท็อปมึงควรจะรีบไปนอนหน้าก่อนจะกระทืบมึงคอพับกี่ศพที่กูฆ่าที่ขอเวลาไปนอนหน้าเป็นสัตว์ไร้น้ำยามาสู้อย่าบอกว่ากูจะมองฟ้าศาสตร์มันถึงเวลาต้องลาขาดเย็ดแม่พวกกูคอในปราสาทที่บอกว่าโนนหนึ่งกูว่าพวกมึง
มันบูทได้หมดอะมีดอะไม่ใช่อย่างอย่างบ้า
มึงควรจะรีบไปนอนนะก่อนจะกระทืบมึงคอพักกี่ศพที่กูฆ่าได้ขอเวลาไปนอนนะเป็นสัตว์ไร้น้ำยามาสู้อย่าบอกว่ากูจะมองฟ้ากูทำได้แค่ต่อยอากาศแล้วพวกมึงแค่ขาดยาเลยออกอาการ
มีใครว่างบ้างไหม มีใครไม่อยากเล่นไหมกูอยากเล่นวะ
กูไม่ควรประมาทเพราะพวกมึงอาจได้หลับคาตีนกูกระทบให้พวกมึงได้ซบรบกันไม่ว่ากี่ยกกพวกกูล้มโตโว้ฉันไม่ลงนรกมึงแค่เด็กที่ซกมกเจอพวกกูเข้ามากระทืบอย่าหวังจะยิงกันครบยกก็โลกมันลิขิตให้กูแม่งเป็นที่สุดแค่คิดจะหยุดกูได้แค่กลายเป็นแม่งไอ้คิดจบมันควรจะคิดอีกนิดก่อนจะไปชิดสิบทิศน้ำลายเป็นลิตรอย่าซิบและลิ้นเป็นพริกกับพริกก็แบบว่าพริกแปลงพวกพวกกูรีบจะคิดแซงพวกมึงปากเหม็นฟันผุไม่คิดแซงพวกกูแม่งจี๊ดกว่าพริกแกงและพวกกูจะแกงไม่แข็งพริกแต่วิ่งแบงสาดมาถึงเวลาต้องลาขาดเย็ดแม่พวกกูคอในปราสาทที่บอกว่าโนนหนึ่งกูว่าพวกมึงอะตาฝาด
เรื่องเมื่อกี้เมื่อกี้พี่แค่ขัดให้ผมนะในจังหวะเสียมันจะได้เทผมไม่ได้ถ้าพี่ถ้าพี่ตีขัด
กูยังไม่ตาย เฮ้ย กูยังไม่ตายเลย
อ้าวใช่เหรอ
เออ
ไม่แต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 ่ผมเห็นพี่โดนอีโมนะ
แต่กูไม่ตายไง
ไอบีมอยู่ไหนครับไอบีมอยู่ไหนครับ
เป็นเหี้ยอะไร
เอออะไรวะไอไอเอฟเอฟเอฟ
ดีกว่าถ้าขามึงแข็งทื่อเป็นเหมือนไม้ทั้งพังทั้งผูกเป็นวัสดุเหลือใช้แต่กูมันหนึ่งเสือลายที่เห็นมึงเป็นเศษเนื้อที่เฉือนไว้มึงคิดว่ากูเหนือไหมเดินแค่ไม่กี่ทางก็รุกฆาตตามเหยียบขุนมึงจะยอมแพ้หรือหนีมันแยกลานเปลี่ยนหลุมจากพวกมึงพวกกูมันไหลพลังถึงขั้นมหาปลัยก็พวกกูนี่แหละมหันตภัยความเสี่ยงสูงกูอันตรายเหมือนไฟปะทุมายุแยงแก๊งกูร้อนแรงจนมันลุกลามทุกแดนตะคุบอาวุธแทงกูสวมสูตรของประจันบานเดี๋ยวมึงได้รู้ดำรู้แดงมึงวิ่งหนีมันผีขนองวิ่งหากูเลยต้องเจาะยางเตะตัดตอนที่ขากูตบสะเทือนสมองซีกขวาโยนศพลงไปนอนที่ผาอย่างกับกองขี้หมาคนกูสับเกียร์มึงนอนผวาจนเตียงสั่นไม่เพลียจัดกูระดับเซียนเห็นพวกมึงแล้วเลียปากมึงเคยแม่อยู่ดีๆก็เอียงหลับถ้าบอสฟาโรกูสั่งเคลียร์พวกมึงก็เตรียมดับกูจับมึงเอาสมองมาจูนมันถอนตะปูกูแผลงสอนธนูล้างทั้งโคตรเง่าเผาทั้งของตระกูลถึงพวกกูจะโนเนแต่โนนหนึ่งในสมรภูมิ
จะให้กูกลัวเฮียอะไรไม่ได้ฝูงไก่การะดับมึงลากย่าอย่าหวังจะสงสัยตาโอ้ยมึงเก่งแต่กับคนเฒ่าชราขนาดที่พวกมึงยกทัพไม่อยากกับเจ้าพญาไอ้ใส่สูตรดำแดงไม่ต้องพูดถึงความแรงเมื่อกับยมมันตัวที่มันได้ถูกจำแรงโนนเน็บโนนหนึ่งนี่ไม่ได้พูดทำส่งกูพุ่งตรงมันดาวรุ่งเพราะพวกกูมุ่งทางตรงพุ่งชน
มากูเล่นแทนต้มเอง
จนเลือดตกยางออกกูขับเคลื่อนเชือดสดคาบอนใจหมาน่าระยำพฤติกรรมอับปีที่มึงทำเป็นปากดีก็เพื่อกลบความอ่อนกระรอกกระแรงมันน้ำไหลปลายท่อเดี๋ยวกูล่อมึงดับมันเทียนไขไฟบอดชื่อเสียงของพวกกูมันขยายรายรอบไหนใครคล่องเดี๋ยวมึงได้ชิบหายวายวอด
S A to the C A D ตอนนี้พวกกูแม่งเฉิดฉายโดยไม่ต้องมีเวทีโดนพวกกูตีมึงรอหา D A D แถวนี้พวกกูเป็นเสือแล้วนะ
ตาย โอ้โหโดนลำ
พวกกูแกร่งเหมือนทหารประสานสมานเกลียวกูแดกมึงเป็นอาหารข้าวหลามมาหวานเชียวหาศาสตร์ไม่ใช่เพื่อนอย่าเลื่อนมาหาเคียวเจอกูในสนามประหารสถานเดียวมาฟังกัน
โอ้ยล้ำจัดไอ้เหี้ยเอส
แต่กูขับรถซิกแซกซิกแซกตามซุปเปอร์คาร์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหยียบตีนผีในความเร็วติด
ควายเหี้ยละลั่นจัด
บีม เฮ้ยอ่า
กูอะไรเหี้ย
ว้า ปาฟัก อยากกินโกโก้นะโกโก้หน่อยดิ เดี๋ยวได้บอกได้ได้ลองสคริปต์
อันนี้มึงได้เดิมพันไหมเนี่ย
บอก
เออไม่ได้
ตายดิ มีสั่งแรงเลย
ได้ไหมล่ะ
อะไรพี่จะสิงคราชไปเนี่ย
ไม่แรงจัดเลยเอ้ยมีแรงจัดเลย
เดี๋ยวกูไหม
น่าอะไร
เ
มันกับสตาร์ในโตอ่ะไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิบมันไม่ชนะใบพอนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอนนี้เวลาพวกกูมันลุกคานพวกกูยังเลยพลุกพล่านพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติ No gang พวกกู family ตัวแทงกูพร้อมแทงกันยี่พวกมึงนอนแรงกูก็แซงไม่ดีและพวกมึงนอนแคบกูไม่แคบมันนี่ไม่ได้โทษะโหล่ะพวกกูแกล้งยิ่งกว่าโลหะไม่ได้มาโนวะพวกกูโกรนนับในขณะที่พวกมึงรอสัตว์แต่ถ้ารถกูไม่ดับมึงก็จับกูไม่ได้ดาวอยู่บนบ่าไว้ประดับกูไม่ไหวกฎหมายของพวกมึงใช้กับกูคงไม่ง่ายและควายทั้งสอนอบอกไปเลยกูไม่พ่ายผลงานที่พวกกูทำมันนำมันชัดเป้าพวกมึงมันจัดเงาแต่กูซัดเข้าแต่พวกมันลิงจอกูขอเป็นลัดเก้าระดับพวกกูฉลามว่าพวกมึงมันปากเป้า
บรรดาคนละปักที่มันคิดร้ายกูแนะนำให้พวกมึงลงไปชิดซ้าย skill กูเจนจัดตอนขับขี่ดริฟโหดโฉบที่ทำให้พวกมึงวีดไว้หยิบเอาเรื่องราวในโปรไฟล์กูไปจำใส่สมองแล้วกูช่วยลดความพยองบ้างจากภูเพลไปถึงยอดผาอ้าวพวกกูปีนด้วยขาทั้งสองข้างเส้นชัยข้างหน้าที่กูคาดหวังเชื่อมั่นในไมจีที่กูฝากฝังกูปลุกปั่นผ่านมาหลายที่พวกกูก็ไม่มีทรยศไม่มีหักหลังเส้นทางมีสงบลมเย็นมีเครื่องร้อนฮอตฮีเตอร์กับเวลามันคัดกรองเพื่อนแท้และเพื่อนก๊อปท็อปมิลเลอร์ยกกำลังพลไปถล่มมันอย่าสงสัยว่าทำไมพวกกูโหดจังพวกกูกดดันกูไม่หยุดจนกว่าสรรพวุธของพวกกูมันจะหมดคลังและพวกกูพร้อมจะฟันฝ่าอุปสรรคที่พวกกูต้องมาเจอต่อรอเผชิญและมันก็พอใช้ชนะของพวกกูมันมีค่ามากกว่าเงินทองกองพเนินอย่าขวางทางพวกกูจะเดินไอ้สัตว์
ตาย โอ้โทษ ตัวแตกไอ้เหี้ย มีดโคตรแรงอ่ะถ้าไม่ปัดเกาะนะมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราเล่นปัดเกาะดิเอ้ยเล่นปัดเกาะกันดีกว่าว่ะมาตัดทีมเล่นปัดเกาะวะอย่าเล่นปัดเกาะว่ะ
ต้องกดเดี๋ยวมันจำมั่ม
ไปโวซี่ดิไปโวซี่ดิ
โวซี่ไปไงวะ
เอฟ สิบ เอฟ สิบ
แล้วไงต่อแมปโวซี่ไปโวซี่ปะ
ที่อะไรเนี่ยมีบูธด้วย
ไหนวะ
ไม่เห็นบอทอ่ะ
เฮ้ยกูซื้อเกาะอยู่ ไอ้ควายมันบั๊กเนี่ยโอ้ กูซื้อเกาะอยู่ไอ้ควายเอ้ยบั๊กเลย ตีหาแม่มาไหนอ่ะ ซื้อของอยู่อีเวน
อะไร อะไรมึงเนี่ยไม่ได้ตี
ไม่ตีเฮียอะไร
นี่ไง
ทางไหนดีเธอ เฮ้ยก็ได้
ยังอีกไกลกูบนรถกันจนล้อติดไฟเปิดประตูเข้าห้องให้ต้องช่วยปิดไฟ
อะไรเขาชวน รบกวนชวนแก๊ง เอ็ม บี ซี อะไร
เอ็ม เค ดี
อ๋อ
กูเกาะขึ้นโคตรนานอ่ะ
มาเถอะรักกันดีกว่าจะฆ่ากันทำไมทรงเทศเดินเสยผมแต่เสือกล้มหน้าบันไดโอ้ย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 ผมเจ็บโอ้ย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 ผมอายเดี๋ยวหัวใจเธอจะไวถ้ารู้ว่าผมมากับใคร
เออ อ๋อเธอ เอามาส่งกันนะ เอาตังค์ไปกันแล้วไปกันนะ ก็ยังรับอ่ะ